ผ่านมาหนึ่งฤดูเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับต้องยังไงต้องขอขอบคุณทางกรมการข้าว แล้วก็เครื่องอบซันกิ่วครับเพราะว่า
ครับผม
ช่วยเราได้เยอะ แล้วก็มันการดูแลง่าย และไอ้อย่างพอดีผม
ครับ
มีเบอร์พี่ศักดิ์
ครับผม
แกช่วยดูแลตลอด
Okay.
ขอบพระคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แกโทรไปแล้วก็ เราสามารถมาทำได้เองเลย
ครับผม
นะครับ เพราะว่าทุกอย่างและแค่มีพนักงานที่เป็นช่างคือก็ชาวนา
ครับ
สามารถทำได้
อ๋อ ก็คือการควบคุมนี่คือง่ายดายใช่ไหมครับอย่างนั้นดีมากเลยครับ
ครับสามารถปรึกษาได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ง่ายง่ายง่ายมากครับเพราะเป็นระบบภาษาไทยด้วย
ครับผม ได้ครับ
ตรงนั้นก็คือว่ามันโอเคอยู่ ก็ตอนนี้ก็ใช้
ครับผม
ลูกกลุ่มเนี่ยที่ทำกันเองแล้วก็ได้ข้าวขายได้ข้าวอบ อย่างว่าเนาะเมล็ดทำเมล็ดพันธุ์นะมันต้องจะทำยังไงอะคือต้องอาศัยท้องฟ้ากับแสงแดดเป็นหลัก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ครั้นี้มันไม่ใช่เลยครั้นี้พอมาปุ๊บอ้าวเรามี
ครับผม
เอาข้าวไปถ้าความชื้นมันค่อนข้างสูงหน่อย เราก็ใช้24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับ
ใช่
แต่อย่างน้อยก็เร็วกว่าการตากแดด
โอเร็วกว่าเยอะครับ
Okay.
เมื่อก่อนตากแดดนี่ใช้กี่วันนะครับ
ไอ้ตรงไม่กี่วันไม่มีปัญหาหรอกตอนนั้นนะคือ
ครับผม
มันไม่มีแดดให้ตาก
อ๋อมันไม่มีแดดจะให้ตากอ๋อ
<laughs> เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นดีกว่ามันไม่มีแดดให้ตากครับแต่รุ่นนี้ที่ลองทดลองนะคือ
เออครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถขายเมล็ดพันธุ์ได้ดี
ครับผม
ครับ ไม่มีเหลือเลย
โอ้ ดีมากเลย
ไม่มีเหลือเลยตอนนี้ปีนี้ออกไปประมาณที่ทำขายเองในกลุ่มเนี่ยประมาณ50-60 ตัน
งั้นดีครับ อย่างนั้นต้องขอบคุณประธานมากๆเลยครับ อย่างนั้นครับผมขอบพระคุณครับประธาน
ครับผมครับ ครับขอบ